มาท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับเกม9 Yin กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงค่าชีวากันนะครับเก็บยังไงให้ครบร้อยแบบคนเหงาๆนะครับคนโซโล่เพื่อนน้อยเล่นคนเดียวไม่รู้จะพึ่งพาใครนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนอื่นนะครับสิ่งที่เราต้องรู้ตรงกันนะครับการที่เราเก็บค่าชีวาเก็บไปเพราะอะไรนะครับการที่เราเก็บค่าชีวาเนี่ยนะครับมันเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟ5เท่านั้นนะครับที่เราเก็บค่าชีวาครบร้อยจะมีโอกาสสุ่มเงินตำบลตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เรานะครับเก็บครบร้อยปั๊บเราจะได้ไอเทมชิ้นนี้มาในการเปิดรุ่นรับตำบลนะครับซึ่งสูงสุดต่อวันก็น่าจะได้150ตอน3ทุ่มเท่านั้นด้วยนะครับใครอยากรู้กิจกรรมรายละเอียดเนี่ยคลิปก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปดูนะครับผมทำแบบละเอียดไว้ละแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงค่าชีวากันนะครับวิธีของผมนะครับตอนนี้มันบั๊กอยู่5แต้มนะครับคือคำว่าบั๊กเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเกมบั๊กนะเป็นบั๊กของวิธีการของผมนะครับซึ่งผมทำคนเดียวนะครับโดยพึ่งพาคนน้อยที่สุดได้เพียงแค่95แต้มเท่านั้นอีก5แต้มนะครับเราจะต้องอาจจะต้องมาคุยกันท้ายคลิปนะวิธีที่ผมใช้นะครับไม่ต้องลงจิตมารนะครับไม่ต้องหาเพื่อนเพื่อจะลงจิตมารด้วยนะครับเพราะว่าจิตมารเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะครับสู้ไม่ได้แน่นอนผมลองแล้วเข้าไปคนเดียวตายนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยเก่งแล้วเนี่ยอาจจะโซโล่ได้ในสักวันหนึ่งนะวันนั้นอาจจะสบายขึ้นขอยกวิธีหาจิตมารไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับเรามาดูสิ่งที่ผมทำต่อวันกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะครับอันนี้ทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะก็คือลำกลุ่มนะครับก็คือเป็นลำวงนะครับลำวงดาวดาวเลยนะครับคือมันจะเพิ่มการฝึกวรยุทธ์ปานเนี่ยเยอะมากๆนะครับเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วก็ได้ค่าชีวาถึง20ทำได้วันละ1ครั้งนะครับอันนี้อธิบายละเอียดเลยนะครับว่าส่วนมากเนี่ยนะครับเขาไปลำกันที่ไหนนะครับส่วนมากเขาจะลำกันที่เมืองนะครับเฉินตูนะเมืองเฉินตูเนี่ยเขาลำกัน ที่ตระกูลหนานกงนะครับบนภูเขาด้านบนตรงนี้นี่พิกัด114แล้วก็8นะครับตรงนี้เลยเขาก็จะลำกันในถ้ำตรงนี้นะครับถ้าเกิดเข้าไปจะมีคนลำเต็มเลยหรือท่านผู้ชมนะครับขี้เกียจนะครับก็สามารถลำคนเดียวได้นะครับวรยุทธ์ตัวเนี้ยมัน ตั้งวงลำคนเดียวได้แบบนี้เลิกกดเริ่มก็จะลำคนเดียวได้ แบบนี้เลยนะครับลำ10รอบเนี่ยก็จะผ่าน quest ได้ค่าชีวาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่20แต้มแล้วนะครับเรามาดู20แต้มที่2นะครับก็คือการถ่ายทอดวิชานะครับอันนี้มันจะอยู่สำนักใครสำนักมันเลยนะเราสามารถเลือกสำนักได้นะครับแล้วก็กดไปที่ NPC ซึ่งมันจะมีเวลาเปิดนะครับ4เวลาด้วยกันนะครับ 7:30 ถึง 9 โมงเที่ยง บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมง1ทุ่มถึง3ทุ่มแล้วก็4ทุ่มถึง5ทุ่มครึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมีเวลาบอกแล้วก็สามารถไปลำที่สำนักได้เหมือนกันนะครับ10รอบ เราก็จะได้ค่าชีวามา20ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ละ40แต้มมาดูวิธีต่อมานะครับก็คือชาวยุทธนะครับชาวยุทธทำยังไงนะครับชาวยุทธนะครับวิธีง่ายเลยคือเราไปหาหมอตัวไหนก็ได้ที่มัน monster เยอะๆ monster แบบโคตรๆเยอะแล้วก็ใช้ skill หมู่ของสำนักเราอะไรก็ได้นะครับตีไปเรื่อยๆครับจะมีค่าหลอดไฟไหม้ขึ้นด้านขวาบนค่าหลอดไฟไหม้เต็มเมื่อไหร่ปั๊บจะมี NPC ที่จะออกมาโจมตีเรา1ตัวเราฆ่ามันได้ปั๊บ1ครั้งรับไปเลย5ชีวาถ้าเกิดเราทำครบ5ครั้งเราก็จะเพิ่มบวกเพิ่มมาที่ 25 ค่าชีวานะครับตอนนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่แล้ว 65 นะครับตอนนี้ได้ 65 แล้วนะครับได้มาครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วมาดูอันต่อมาที่เราทำนะนั่นก็คือสายสืบของสำนักทำอันนี้ก็เป็นวิธีอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้ยากเกินไปเนอะขออธิบายแบบไวๆนะครับใครอยากรู้ละเอียดมีคนสอนเต็มไปหมดนะครับลองพิมพ์ว่า 9 Yin สายสืบของสำนักมีคนอธิบายละเอียดไปแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายไวๆสายสืบของสำนักนะครับเรานะครับไม่ต้องไปรับ quest ที่ NPC ตัวไหนเลยนะครับเราเดินทางไปที่สำนักใดก็ได้ที่ไม่ใช่พรรคพวกที่ไม่ได้เป็นพันธมิตรกับสำนักเรานะครับอย่างเช่นผมเป็นสำนักถังผมเดินทางไปที่สำนักเส้าหลินนะครับและทำการกด N ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่สำนักแล้วก็จะมีสายสืบตรงนี้มันจะมีให้กดเข้าร่วมตรงนี้ถ้าเราอยู่ในแผนที่สำนักอื่นแล้วนะครับเรากดเข้าร่วมปั๊บมันก็จะพาเรา warp เข้าไปนะครับก็จะมี skill 3 skill นะครับเราไปที่ผู้เล่นที่ออฟไลน์ที่เป็นลูกศิษย์สำนักนะครับเรากด skill 1ก็จะได้1ข่าวสารนะครับเราต้องใช้เก็บทั้งหมด10ข่าวสารนะครับเราก็ใช้ skill 1แล้วก็ skill 2ในการเก็บ skill 2จะได้มากกว่านะครับ1ถึง3ข่าวสารนะครับแล้วเก็บครบ10ปั๊บกด warp กลับไปที่สำนักนะครับแล้วก็ส่ง quest ที่ตัว สายสืบข่าวสารครับเท่านี้ก็จะได้ละ1ครั้งนะครับเราทำแบบนี้วนไป5ครั้งด้วยกันเราก็จะได้รับอีก25นั่นเองนะครับรวมกันเป็นเท่าไหร่แล้ว90แต้มนั่นเองนะครับตอนนี้เราขาดอีกแค่10แต้มเท่านั้นนะเรามาหาอีก5แต้มง่ายๆดีกว่าอีก5แต้มนี้ง่ายมากเป็นการประลองฝีมือกับใครก็ได้นะครับวิธีนี้ผมใช้แบบว่า พิมพ์ไปในสำนักนะครับว่ามีใครว่างบ้างนะครับขอคนมา PVP หน่อยเราจะยืนให้เขาตี5ครั้งนะครับเพื่อเก็บค่าชีวาคนที่เขามาตีเราเขาก็ต้องการเก็บเหมือนกันนะครับลองพิมพ์ดูนะครับมีคนมาตีแน่นอนบอกยืนรอที่สำนักหน้าแล้วกดดวลดวลครั้งแรกเนี่ยตีเลือดแล้วหมดใช่ไหมพอดวลครั้งที่2เนี่ยเรารีบเปิดดวลเลยครับแล้วเลือดเรายังไม่เต็มใช่ไหมเขาจะตีเราตายรัวๆรัวๆจะครบ5ครั้งเราก็จะได้เป็น95นะครับเนี่ยแหละที่ผมบอกครับอีก5แต้มเนี่ยหายากนะครับซึ่งวันนี้ผมผ่านด้วยการเป็นองครักษ์ยุทธนะครับซึ่งอันเนี้ยได้มาจากการที่อยู่ดีๆก็มีป้ายแจ้งช่วงประมาณบ่ายๆมีป้ายแจ้งให้เข้าไปช่วยเหลือแบบว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็เข้าไปเล่นมั่วๆก็ได้มา5แต้มนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยครบ100ซึ่งถ้าที่ผมลองดูวิธีต่างๆแล้วเนี่ยครับมันยังแบบว่ายังไม่มีวิธีที่แน่นอนแบบว่าได้อีก5แต้มที่ให้มันครบ100นะครับผมคิดว่านะถ้าเกิดเรานะครับหาย5แต้มที่ได้มันจะสมบูรณ์แบบมาซึ่งพ่อค้าใจดำนะครับตรงเนี้ย เขาปิดไว้ไม่งั้นเราก็หาได้สบายครบ100แต้มง่ายๆเลยหรือวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะวันไหนที่เขาเปิดชิงตำราตอน 6:55 เนี่ยเราเข้าไปชิงตำราถ้าเกิดเราชิงตำราได้สักอันนึงนะแล้วก็วิ่งกลับมาส่งที่เมืองได้สำเร็จนะเราก็จะได้ละ10แต้มหรือวันไหนนะครับเป็นวันที่เราปกป้องตำรานะครับเราไปตีกับเขาแล้วเราแย่งตำราเขาไปส่งคืนให้สำนักได้เราก็จะได้ละ10แต้มเราอาจจะได้คืนนะครับหรือว่างๆนะครับไม่รู้ทำอะไรครับเราลองเปิดลาดตระเวนดูแล้วก็ลองเอากล้องไปส่องให้เขาครบ100แล้วก็อะไรอาจจะได้แต่อันนี้ผมลองทำแล้วมันยากนะครับ5แต้มที่บั๊กอยู่นี้นะครับก็ลองเล่นมั่วๆพวกนี้ไปนะครับ อาจจะถ้าเกิดได้แต้ม5แต้มจากอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ยวันนั้นผ่าน100แน่นอนหรือวันไหนนะครับเรานะครับ ทำจิตมารนะครับมีคนชวนเราลงจิตมารเนี่ยอันนี้คือว่าผ่านแน่นอน หรือถ้าเกิดวันไหนเราเจอจิตมารเองแล้วเราหาชวนเพื่อนไปลงจิตมารจนผ่านได้วันนั้นก็จะเป็นวันสบายหนึ่งวันนะครับผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่จิตมารนี่แหละถ้าวันไหนเราหลงจิตมารผ่านวันนั้นก็จะเป็นวันสบายและคิดว่าเริ่มแรกๆเนี่ยเราควรจะหาลงจิตมารกับคนก่อนนะครับโดยการที่พิมพ์ไปที่สำนักด้วยหาตี้จิตมารครับมีใครกำลังหาจิตมารอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะหาตี้ไว้ก่อนนะวิธีการได้มาของจิตมารเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีอยู่2วิธีด้วยกันวิธีแรกเนี่ยทำได้1ครั้งเลยครับก็คือเราตีมอนไปเรื่อยๆตีมอนตีมอนไปเยอะๆนะครับเยอะมากๆเนี่ยนะครับมันจะมีโคมแดงพุ่งขึ้นมาจากพื้นแล้วครับก็คือเรากดไปปั๊บเนี่ยมันจะพาเราวับเข้าไปในจิตมารนะครับแล้วก็ต่อสู้ถ้าเกิดเราต่อสู้ชนะเนี่ยนะครับเราก็จะผ่าน quest นี้ ส่วนอันที่2นะครับก็คือเราสามารถเข้าจิตมารผ่านป้ายได้นะครับป้ายจะ drop จากไหน drop จากไอ้ชาวยุทธเนี่ยนะครับตี NPC ชาวยุทธเนี่ยจะ drop ป้ายจิตมารได้นะครับแต่มันจะมีเวลา drop นะผมไม่มั่นใจว่าเวลาไหนบ้างนะครับช่วงบ่ายๆแล้วก็ช่วงเย็นๆไม่รู้เวลาเหมือนกันนะเห็นมีคนพิมพ์ถามมันอยู่นะครับก็จะลงได้2ครั้งนะครับจิตมารเกิดได้แบบนี้นะแล้วถ้าเกิดเราชวนนะครับคนที่มาลงกับเราด้วยเราก็จะได้เพิ่มอีก10แต้มนะเพราะว่าประเด็นอยู่ที่จิตมารนี่แหละหรือวันไหนนะครับเขานะครับเปิดกิจกรรมท่องยุทธภพอะไรแบบนี้นะครับน่าจะง่ายขึ้นนะส่วนขนสินค้าเนี่ยก็ต้องใช้พักเราต้องมีแบบว่ากิวนะครับอะไรแบบนี้ในการขนส่งสินค้าถ้าเกิดเรามีกิวเขาน่าจะอธิบายเราได้มากขึ้นผมจะเล่นคอนเทนต์นะครับพวกนี้ไม่หมดนะครับวันนี้เป็นการศึกษาเพียงคนเดียวแล้วก็ไม่ได้ถามใครเลยถ้าเกิดผมไปถามคนอื่นนะครับที่คนที่เขาเล่นเป็นเนี่ยอาจจะแนะนำการผ่านอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเอาเป็นว่าผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้การเก็บค่าชีวาเนี่ยดูคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าที่ดูคอนเทนต์มาถึงจุดนี้นะครับและมีจุดไหนที่อยากจะติติงว่าถ้าทำอย่างนี้สิง่ายกว่าอะไรแบบนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เต็มที่เลยนะครับมันจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นนะครับที่เข้ามาดูนะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นณวันนี้หรือผู้เล่นในอนาคตที่จะหาข้อมูลนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาค่าชีวาให้ครบ100เป็นความสำคัญของเซิร์ฟ5กิเลนมากๆเลยสำหรับผู้เล่น9 Yin และจอมยุทธทั้งหลายนะครับวันนี้ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาคอนเทนต์ที่น่าสนใจภายในเกม9 Yin นะครับที่เป็นประโยชน์มาให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่เรื่อยๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับ